สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับจิ๊บอู่สงวนศักดิ์นะครับวันนี้มารีวิวรถของลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคันนี้เป็น Hino Mega JO8E นะครับ240แรงนะครับเป็น6สูบนะครับ เป็นปั๊ม ไฟฟ้าแล้วนะครับคอมเร็วนะครับ เดี๋ยวคันนี้ขอแจ้งราคาก่อนนะครับ 950,000 บาทครับตอนนี้กระบะทรงนี้เลยราคาปรับลงมาเยอะแล้วก็ ตกแต่งแบบนี้เลยครับ 950,000 บาทนะครับ ชุดหน้าครับจะเป็นชุดหน้าตัวใหม่ครับแปลงแค่ท่อนบนครับแล้วก็ใส่แก้มวิกเตอร์นะครับ แบบมีไฟเลี้ยวข้างนะครับแล้วกันชนใส่แป๊บชายล่าง ขากระจกอันนี้ก็ติดรถมาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายด้านหน้าคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ด้านข้างก็ เป็นครอบซุ้มนะครับเป็นเลส กาบข้างมือเปิด ตัวปิดโชว์ขาอ่อนนะครับ ขอบรีดน้ำขอบประตูนะครับบังแดด แล้วก็ บันไดครับเป็นของอู่สงวนศักดิ์ แข็งแรงครับ แล้วก็กาดกันแบต กันถังน้ำมันนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ กระบอกดำ4 ตันนะครับแกน70 มิล แล้วก็กระบะอันนี้ก็เรียกกันง่ายๆเป็น กระบะทรงแบกแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะบอกสเปคนะครับ ความยาว3 เมตร 60นะครับ ฝาข้าง60นะครับเป็นปีเนียมแล้วก็ตัวเสาสูงเมตร 10นะครับ เมตร 10แล้วก็ตัวนี้จะเป็น1 2 3 4 5ไม้ครับรั้ว5ตัวนะครับเป็นทึบเลยนะครับตัวนี้เป็นรั้ว5ตัวปิดทึบเลย บังโกนเลดบังฝุ่นหลังก็2แผ่นครับธรรมดา แล้วอันนี้ลูกค้า ให้ทำตัวล็อกฝาท้ายนะครับกันระเบิดนะครับตัวล็อกฝาท้ายเป็นเลด เอากระบะลงไหมหรือเอาไว้ก่อน นี่ครับประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้ราคารถก็ปรับลงมาเยอะนะครับ ลูกค้า หารถรุ่นไหนก็น่าซื้อครับช่วงนี้ราคาปรับลงมาเยอะมาก นี่ครับกระบะทรงแบกก็จะเสมอครับมองง่ายๆจะเสมอหัวเก๋งแล้วครับ อันนี้เมตร 10นะครับถ้าเกิดเมตร 20ก็ผมมองว่าจะเสมอหัวเลยครับ ฝาท้ายเป็นแบบ แบบปิดตายนะครับแบบไม่มีตัวพับตัวนี้ท่อนนึงครับไม่มีพับลงมา เพลาดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตะขอดึงหลัง แล้วก็เป็นโลโก้อู่สงวนศักดิ์เลนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นยึดกับคัสซีนะครับ นี่ สเปคนี้ก็สวยนะครับ ลูกค้าชอบทรงแบบ บึกบึนหน่อยก็สั่งได้ครับ ลวดลายก็สวยงามครับ อันนี้ลูกค้าตอนแรกบอกลูกค้าเอาเป็นชื่อเขาไหมครับ เขาบอกไม่เอานะครับ ให้เป็นชื่ออู่เลยครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้เรา แปะเพจชื่ออู่โปรโมทไปในตัวเลยครับ ตัวใหญ่ๆ เพราะธรรมดาเอาจริงๆมองตรงนี้ก็เห็นชัดแล้วนะครับ ลูกค้าบอกไม่เอาอยากได้ แบบ เห็นแบบใหญ่ๆเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นพวกบันไดเลนนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยใส่แบบนี้ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยชุดแต่งแบบออปชั่น ซื้อแบบราคาไม่ตกแต่งพวกนี้ผมใส่ให้อยู่แล้วเนี่ย พวกกรอบเลสพวกอะไรนะครับ ก็ใส่เป็นเลสอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยว ภายใน ให้ตากล้องถ่ายสักหน่อย เดี๋ยวผมจะติดเครื่องยกดัมให้ดูนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ มีหุ้มเบาะคู่เดียวนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมเคยถ่ายรถแบบเวลามาลงนะครับ มันจะเหลืองๆนะครับ เนี่ยถอดออกมาซักล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ย ถอดออกมาล้างเนี่ยทำความสะอาด ก็ถือว่าเป็นเหมือนของใหม่เลยครับ แต่อาจจะมีร่องรอยนะเพราะก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันเป็นรถมือสองนะครับ นี่ครับ ชอบทรงแบบไหนบอกเราได้ครับ ก็ทำตามแบบลูกค้าสั่งแล้วกันครับ ก็ อยากได้ตรงนู้นตรงนี้ตรงไหนต่อเติมบอกเราได้ครับ นี่อันนี้ก็เป็น ของที่เราเตรียมให้กับลูกค้านะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ราคาไหนก็ได้แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ โอเคครับก็ราคาคันนี้นะครับจบอยู่ที่ 950,000 บาท Hino Mega JO8E ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ ทักข้อความนะครับเพจ Facebook นะครับอู่สงวนศักดิ์แล้วก็ ID Line เบอร์โทรนะครับ 0626529309 นะครับเบอร์โทรติดต่อ 0899383397 นะครับอันนั้นก็เป็นเบอร์เฮียสงวนศักดิ์นะครับส่วนเบอร์ผมนะครับก็จิ๊บอู่สงวนศักดิ์ก็จะเป็น 0626529309 นะครับ ชอบรุ่นไหนก็ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ